อ บ่หยังดอก
บ่ได้เกี่ยว
สิได้มานอนนาซั่น
กรณีพื้นที่ของผมมันอยู่สูงแล้วก็
เจ้านี่แล้ว
ดินผมมันบ่อุ้มน้ำผมเลยต้องเฮ็ดบ่อน้ำสำรองให้มันนะ
เจ้า
อ่า
เจ้า
คือจั่งอยู่ใน
มัน
ปู
ไร่ในนาเรา
ก็ต้องเฮ็ดอยู่ดีนั่นล่ะเพื่อยาม
มันบ่ได้ขุดลงเดะนี่ตื้นๆหนึ่งนี่เทเอาโลด
บ่บ่ได้ขุดลึกนี่ผมขุดดินขึ้นมาปั้นภูเอา
ครับ
นะ ส่วนดินด้านข้างนี่ก็เราก็ขุดขึ้นไปปั้นแล้วก็อีกอีกฝั่งหนึ่งก็ขุดมาถมตีนกระเบื้อง
ครับ
เราก็สิได้ร่องน้ำตรงกลาง แต่ถ้าอยู่ในไร่ในนา ฝังกระเบื้องซื่อๆปล่อยน้ำใส่ก็พอ ถ้านาเพิ่นอุ้มน้ำอยู่
นี่มันเต็มที่มันได้จักโตครับ มัน นี่ซุเราเฮ็ดกว้างส่ำนี้บ่แม่นสิเป็นแสนพู้นบ่
บ่ถึงดอก
เสะ บ่ถึง
สามสี่หมื่นก็โอเคแล้ว
โอ้ย สามสี่หมื่นโตเนาะส่ำนี้เหลือเฟือ
ครับผม ก็เราค่อยขยายออก
เอาครึ่งหนึ่งก็เหลือเฟือล่ะ
อย่าได้เอาบ่อกบเป็นบ่อปูรอบ
อาจารย์คะ อั่น ถ้าบ่ให้อันนี้พื้น ให้อ้อมจั่งซี้อย่างเดียวบ่ดิน มันสิบ่เจาะพื้นหนีบ่คะ
บ่ครับเขาบ่แม่นแย้บ่แม่นหนู
ใหญ่มันบ่จ่อ
บ่ค่ะอั่นอั่น
โอ้
ลักษณะคือปูนาบ้านเรา
แต่ว่าเขาก็
จักแหล้วบ่อนอยู่นาไปขุดอยู่ป่า
ธรรมชาติมันก็อั่นเฮ็ด อั่นกรวย
แม่นขุดรู
แขนพู้นมันก็
นำนา
แม่น
มัน
นะค่ะ
ขุด
ก็ลงทางดินตัวมันบ่ได้ออกทาง
เนาะ
อืม
ข้าง
ปูที่มันขุดรูอยู่เพราะว่าหยัง
เออ
สังเกตบ่ไปไร่ไปนาน้ำบ่มีมันค่อยขุดรูอยู่
โอ้ ถ้ามีน้ำสิบ่ขุด
อ่าถ้ามีก็ขุดแต่บ่ลึก
เออ
แต่เขาบ่ได้ขุดแนวแนวมุดหนีไปคือพวกแย้คือพวกหนู
อืม
เขาสิขุดแนวทะแยงตาม
ตามตามร่อง
ตามวิถีชีวิตเขาลงไปนั่นแหละเออลงไปปุ๊บ
บ่มีแปลวว่าง่ายซะบ่มีแปลว
เออ
เออ
ไปเจอความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มของน้ำเขาก็อยู่แล้ว
โอ้ จับเอาแหม อุ้ยไก่
เขาบ่ได้ไปต่อ
เออตัวใหญ่ <chuckles>
ยกเว้นแต่ว่าบังเอิญมันสิเจาะมาหากัน
ก็ได้เฮ็ดใหม่
นะครับบ่ต้องย้านว่ามันสิขุดหนี
พักของมันก็ไปพักไว้ก็ยังอยู่
หนูว่าสิเฮ็ดบ่
ตอนเริ่มเฮ็ดครั้งแรก
อยู่หม้องปลูกไผ่เฮ็ด
ที่แรกเลยลองเลี้ยงอยู่ยี่สิบคู่
บ่มี
ยี่สิบคู่ก็อย่างที่บอกในคลิปครับมันตายหมดเลยเพราะว่า คนบอกเขาก็บ่ได้บอกเราหมด
อ่า บอกวิธี
อ่า ครับวันนี้เราก็เลย
เอาเบอร์โทร
ศึกษาตามวิถีชีวิตมันมาเรื่อยๆนี่แหละครับผม
เฮ็ดอิหยังเรียบร้อยจั่งมาหาเรา
อืม
เฮาสิมีหยังให้มันกินบ่กันที่ว่าสิบ่ให้มันตายน่ะหรือบ่ได้
ศึกษาไป ธรรมชาติเขากินก็อิ่มก็มีแค่ปลาปลาซิวปลาสร้อยเรานี่ล่ะ
เออ
คันปลาตัวใหญ่เราก็สับละเอียดให้
เออ
ให้อยู่ให้ข้างไก่ตลาดมันมีปลาแก้ว
อ่า เอ่อคันบ่มีปลาหาปลาบ่ได้ก็เป็นโครงไก่สับละเอียดก็ได้
เอาว่างไว้จั่งซี้บ่ค่ะ
บ่โรยในน้ำ
อืม
วางไว้เทิงครก
ข้าวข้าวซื่อซื่อก็ได้ข้าวนึ่งสุกเนาะ หรือว่าเพิ่นเอาข้าวสารมาให้กิน
ข้าวสุกข้าวสารก็ได้หมดครับผม
ข้าวแห้ง ข้าวแห้งแช่ลง
สลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ว่าผักนางหางหญ้าอย่าขาด
ฮะ นั่นเด้ของเพิ่นใส่อยู่หั้น มันอืดแหล้ว แล้วมันจั่งกินกะปูแฮ่งอืด
ผักตึงผักมันนี่ต้องให้มีไว้ตลอด
ผักตบจอกแหนอย่าขาดบ่
ตั้งแต่กี้มา
บ่มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้มีนะ
ผมไปเบื่อกำลังมีไข่มีท้องมีหยัง บัดนี้เราสิแยกอยู่บ่ครับ หรือปล่อยออกเองเลย
บ่ต้องแยกครับคันบ่อดินบ่ต้องแยกเลยปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติ
โอ้ มัน โอ้ออกเองธรรมชาติเด้อ
ออกออกลูกก็เอาให้มันอยู่นำกันเลยแม่นบ่ค่ะมันบ่
แม่น
เออ
กินลูกแม่นบ่ค่ะ
มันจับกินบ่ได้ดอกลูกมันน้อยแรง
เออ
ปูที่มันสิกินเลือกให้มันบ่ได้เดะเพราะเราบ่รู้ว่ามันสิลอกคราบ
บ่แล้วคันเขาเลี้ยง
ต้องมีอยู่ตลอด
ยามใด
ธรรมชาติธรรมชาติตลอด
เออ ก็คือปูเนี่ย
มันมันสิใหญ่แต่ละเทื่อมันก็ลอกคราบไป ลอกคราบเทื่อหนึ่งก็ใหญ่
แม่นคือมันใหญ่บ่พร้อมกันทุกโตทุกรุ่น
ลอกคราบเทื่อหนึ่งก็ใหญ่ขึ้น
อืม การที่เสริมพวกแคลเซียมให้มันเสริม